สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีทำซุปหน่อไม้ใส่บาตรนะคะ ก็คือเก่าคือเดิมล่ะค่ะ หน่อไม้เราหลาย เราก็เลยต้องเฮ็ดดู๋แหน่จักหน่อยค่ะ ซุปหน่อไม้ช่วงนี้ <laughs> ก็เฮ็ดสูตรเก่าอะค่ะ ใส่ต้มหน่อไม้ใส่น้ำยานางไว้แล้ว เราก็ปรุงรส ไผก็เฮ็ดได้ค่ะ ซุปหน่อไม้ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ผู้ติดตามเบิ่งไปค่ะ บัดนี้ก็ซุปแล้วเราก็ไปกินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ ก็ใส่คือเก่านั่นล่ะค่ะ ใส่งาขาว คั่วหอมคือเก่าล่ะค่ะ ก็ตามนี้ล่ะค่ะ ซุปแล้วก็ตักใส่บาตรค่ะ แล้วเราก็ไปกินข้าวนำกันนะคะ มื้อนี้วันพระค่ะ เฮ็ดง่ายง่าย นึ่งข้าวเหนียว ก็เลยเฮ็ดแนวกิน กินกับข้าวเหนียวอะค่ะ ถ้าบ่ซุปหน่อไม้ก็ซุปบักเขือล่ะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันนะคะเด้อ มีซุปหน่อไม้ มีไข่ต้ม ปลาแดกบอง ช่วงนี้ซุปหน่อไม้ดู๋ เพราะว่าย้านมันดำค่ะ หมู่ส่งมาให้มันหลาย ก็เลยเฮ็ดตามที่วัตถุดิบเรามีอะค่ะ นี่ใส่บาตรเฮ็ดให้กินนำค่ะ ค่ะ บ่แม่นหน่อไม้ดองค่ะ กินก็บ่เป็นหยัง หน่อไม้ต้ม ซุปใส่งาคือเก่าล่ะค่ะ หอม ปลาแดกบอง วันพระนึ่งข้าวเหนียว หาแนวกิน กินกับข้าวเหนียวอะค่ะ <laughs> บ่ซุปหน่อไม้ก็ซุปบักเขือ แซ่บค่ะ ซุปยามใดก็แซ่บ กับข้าวบ้านเราแซ่บ เพิ่น อั่น ต้มมาให้ค่ะ มื้อนี้ก็มาเคี่ยน แล้วก็ต้มใส่น้ำยานางไว้ค่ะ อูไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หมู่เพิ่นขายค่ะ เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ขายอยู่ร้อยเอ็ด อุดหนุนเพิ่นค่ะ แต่เพิ่นก็ให้หลายหลายค่ะ เพิ่นส่งมาให้หลายคัก หมู่รู้จักกันตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานนำกันน่ะค่ะ ตัวเลาอยู่ญี่ปุ่นพู้นล่ะค่ะ มาให้พี่น้องเลาเฮ็ดหน่อไม้ ลองกินเบิ่งค่ะ หมู่เคยช่วยเหลือกันอยู่กรุงเทพค่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่นำกรุงเทพนำกัน ช่วยเหลือกันในเรื่องงาน กลับมาอยู่บ้าน ช่วยเหลือกันค่ะสนับสนุนกัน เฮ็ดหยัง มันกัดกันเหรอลูกหืม ก็แค่เป็นไร หืม มันเป็นไร เอ๊ะมันเห่าอะไร มันตกใจอะไรมา <laughs> ตกใจมา อะไร วิ่งร้อยเมตรหญิงเลยเหรอลูก <laughs> มันตกใจ กระโดดข้ามประตูใหญ่ จะไปไปเล่นกีตมนะเขาก็ติดมือ <laughs> ลูกหอยตกใจหมาเขา กระโดดข้ามประตู <laughs> กระโดดสูงเลย โอเคค่ะ อิ่มแล้วค่ะสำเร็จนะคะเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ